มื้อเช้านะคะ หรือมื้อแรกของเราเนี่ยท้องเราจะว่าง ถ้าเราทานอาหารมื้อเช้า หรือมื้อแรกที่มีน้ำตาลและแป้งเชิงเดี่ยวเป็นหลัก เราจะทำให้น้ำตาลเราพุ่งกระฉูด และน้ำตาลก็จะตก แล้วเราก็จะเหนื่อยไม่โฟกัสไม่มีพลังงานไปทั้งวันค่ะ แล้วอาหารเช้าแบบใดที่ทำให้น้ำตาลไม่พุ่งคะ Key message ของอาหารเช้าน้ำตาลไม่พุ่งคือ ต้องประกอบไปด้วย โปรตีนเป็นหลัก หรือไขมันดีเป็นหลัก หรือไฟเบอร์เป็นหลัก และถ้ามีแป้งขอเป็นแป้งเชิงซ้อนที่มีไฟเบอร์เยอะๆ น้ำตาลขอให้มีน้อยที่สุด นั่นคือ Key Message หลักการของการมีอาหารเช้าน้ำตาลไม่พุ่ง ยกตัวอย่างเช่นอาหารเช้าของชินนี่ค่ะ ประกอบไปด้วยกรีกโยเกิร์ตโปรตีน ประกอบไปด้วยเบอร์รี่ต่างๆ ซึ่งคือไฟเบอร์ ประกอบไปด้วยเมล็ด chia seed ต่างๆ ก็ไฟเบอร์เช่นเดียวกัน และประกอบไปด้วยน้ำมันมะกอก ซึ่งคือไขมันดี เห็นไหมคะ โปรตีนไขมันดี ไฟเบอร์เป็นหลัก น้ำตาลน้อยมาก ยังไม่นับ antioxidant ที่ได้จากเบอร์รี่ต่างๆ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องกินสิ่งนี้นะคะ ให้ทุกคนเอาหลักการของการเป็นอาหารเช้าที่ดีน้ำตาลไม่พุ่งไปประยุกต์ใช้กับความชอบและความอยากและกำลังซื้อของแต่ละคนค่ะ อยากชมคลิปเต็มว่าอาหารเช้ากับน้ำตาลมีผลยังไง ไปดูได้ค่ะ อยู่เพื่อกินบำนาญ EP 15 ค่ะ